และแล้วก็ถึงเวลาที่พวกลูฟี่ต้องเดินทางออกจากวาโนะคุนิส่วนยามาโตะเธอนั้นก็ได้ตัดสินใจแล้วกับการใช้ชีวิตของเธอหลังจากนี้มาดูกันว่ายามาโตะนั้นเธอตัดสินใจยังไงกันแน่ฉันจะไปให้ถึง สามหมื่น ซับให้ได้เลย
เอกน้อยเด้อสู
สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าปิดฉากเปิดตอนมาที่นครหลวงซึ่งในตอนนี้กำลังเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับชาววาโนะนั้นได้รับรู้เรื่องราวที่ถูกเล่าในนครหลวงบุปผาก็คือนภามืดมัวหมดพายุพัดอึงอนเหนือโอนิงาชิมะมังกรสีฟ้าคำรามร้องประสานกับเสียงกู่ก้องของฝูงสัตว์หลายกระหายเลือดณท่าเรือฮาบุนั้นหยาดฝนพรำโปรยปลายบนแมกไม้สีเพลิงโปรดสดับฟังเรื่องราวแห่งความภักดีอันยิ่งใหญ่ของเหล่าข้ารับใช้ผู้ออกศึกเพื่อชำระแค้นให้โคสกิโอเด้งแม้กำลังจะด้อยกว่าแต่ผู้หาญกล้ายืนหยัดก็คือพวกเขาเล่าปอกดาบแดงเมื่อนั้นในยามย่ำค่ำแห่งวันเทศกาลเพลิงแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปที่อูด้งระหว่างทางไปท่าเรือโทคังเงะซึ่งในตอนนี้โมโมะที่อยู่ในร่างมังกรที่มาพร้อมกับคินเอมอนและยามาโตะพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปหาพวกลูฟี่ซึ่งยามาโตะนั้นได้บอกกับพวกโมโมะว่าเธอจะยังไม่ออกทะเลในตอนนี้ซึ่งเมื่อพวกโมโมะได้ยินอย่างนั้นพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจเป็นอย่างมากหาเจ้าจะไม่ออกทะเลงั้นเหรอยามาโตะซึ่งยามาโตะนั้นก็ตอบกลับไปฉันไม่ไปหรอกแล้วฉันก็บอกเรื่องนี้กับพวกลูฟี่แล้วด้วยส่วนคินเอมอนนั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมาปะเป็นเช่นนั้นหรอกเหรอยามาโตะยามาโตะนั้นก็เลยตอบกลับไปถ้าฉันอยู่ที่นี่จะเกะกะพวกนายหรือเปล่าโมโมะก็เลยบอกกับยามาโตะไม่เลยมีเจ้าอยู่ด้วยก็อุ่นใจนักแต่เมื่อกี้เจ้ายังพูดอยู่เลยว่าตัดสินใจอะไรสักอย่างได้แล้วไม่ใช่หรือยามาโตะนั้นก็เลยพูดต่อใช่การเดินทางของโอเด้งเริ่มจากที่เขาท่องเที่ยวจนทั่วประเทศนี้ก่อนใช่ไหมล่ะฉันเองก็ยังไม่รู้จักโลกภายนอกเลยสักนิดเลยว่าจะเดินไปตามเส้นทางเดียวกับเขาก่อนจากนั้นสักวันค่อยออกทะเลไงส่วนโมโมะนั้นก็มีท่าทีตกใจอะไรเนี่ยพวกลูฟี่ได้คุยกับเจ้าถึงขนาดนั้นเลยรู้งี้ก็ยิ่งน่าโมโหเข้าไปใหญ่พวกนั้นคิดจะแกล้งข้าน้อยจนถึงท้ายที่สุดเลยสินะลำลาทุกคนสดิบดีแต่กลับไม่บอกอะไรเราสองคนสักนิดแต่ในตอนนี้นะครับโมโมะนี่ก็มีท่าทีโมโหแล้วเขานั้นก็นึกย้อนกลับไปในวันที่ปราสาทโอเด้งนั้นถูกไฟเผาซึ่งในตอนนั้นเขาถูกไคโดนั้นดับคอแล้วยื่นออกไปที่ระเบียงแกชื่ออะไรพ่อของแกก็แค่ขุนนางโง่ๆแล้วโมโมะก็นึกถึงตอนที่ได้เจอกับลูฟี่เจ้าเป็นใครนะซึ่งลูฟี่นั้นก็ตอบกลับมาฉันคือลูฟี่ซึ่งโมโมะนะครับก็นึกถึงวันวานที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับลูฟี่ก็มีทะเลาะมีปากเสียงกันนักรบอะไรกันฉันคือชายผู้จะกลายเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดในสักวันนะ งี่เง่าซึ่งโมโมะในตอนนั้นนะครับก็ได้กลายเป็นมังกรน้อยก็เลยงับเข้าใส่ที่หัวของลูฟี่ถ้าอย่างนั้นข้าน้อยก็คือชายผู้ที่จะได้เป็นโชกุนของวาโนะคุนิในสักวันขอรับเจ้าซื่อบื้อส่วนท่านลูฟี่นะครับก็ได้แลบลิ้นใส่โมโมะว่าไงนะไอ้ปลาไหลส่วนโมโมะนั้นก็แลบลิ้นกลับคืนมาเจ้าลิงไม่รู้ที่ต่ำที่สูงแล้วโมโมะนะครับก็นึกถึงตอนที่เขานั้นจะขอให้ลูฟี่นั้นช่วยจัดการไคโดแต่ในตอนนั้นโมโมะยังไม่พูดเป็นเพียงแค่ข้ารับใช้ของเขาเท่านั้นที่เป็นคนขอให้ลูฟี่นั้นช่วยซึ่งในตอนแรกลูฟี่นั้นก็ไม่ยอมที่จะช่วยนายเป็นแค่ของประดับหรือไงโมโมะทำได้แค่ร้องไห้หรือไงโมโมะนั้นก็ตัดสินใจที่จะขอร้องลูฟี่พร้อมกับน้ำตาข้าน้อยอยากปราบไคโดซึ่งเมื่อได้ยินคำขอของโมโมะลูฟี่นั้นก็ได้ยื่นมือไปหาโมโมะมาร่วมมือกันเถอะพันธมิตรแล้วโมโมะก็นึกถึงตอนที่ถูกคันจูโร่นั้นจับตัวไปลูฟี่ในตอนนั้นนะครับลูฟี่นั้นได้พูดกับโมโมะนายมันก็แค่เด็กงี่เง่าจอมขี้ขลาดเป็นแค่เจ้าเปียกหัวจุกที่ได้แต่ทำท่าเบ่งไปวันๆเท่านั้นเองหาทางเอาชีวิตรอดให้ได้ล่ะแล้วเราจะตามไปช่วยแน่นอนก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นาซึ่งเมื่อได้ยินคำตอบของลูฟี่อย่างนั้นโมโมะนี่ก็ถึงกับซาบซึ้งใจแล้วโมโมะก็นึกถึงวันที่จะถูกไคโดนั้นประหารชีวิตต่อหน้าผู้คนมากมายซึ่งโมโมะนั้นถูกตรึงไว้ที่ไม้กางเขนขอถามแกอีกครั้งนะไอ้หนูแกชื่ออะไรซึ่งในตอนนั้นโมโมะประกาศเสียงดังลั่นออกไปให้ผู้คนจำนวนมากได้ยินโคสึกิโมโมโนสุเกะบุรุษผู้จะกลายเป็นโชกุนของวาโนะคุนิแห่งนี้แล้วโมโมะก็นึกถึงตอนที่ลูฟี่นั้นให้โมโมะเคลื่อนย้ายเกาะโอนิงาชิมะไปเลยนายบินได้อยู่แล้วไปหยุดโอนิงาชิมะซะส่วนไคโดปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเองแล้วฉันจะชนะแน่นอนแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งโมโมะก็ยังคงมีท่าทีหงุดหงิดให้กับลูฟี่ถึงจะไม่ได้ซี้ปึ้กกันขนาดนั้นก็เถอะแต่เราก็ร่วมทางกันมาตั้งนานนี่เจ้าไม่มีหัวใจเลยหรือไงใจจืดใจดำที่สุดข้าน้อยมองเจ้าผิดไปจริงๆลูฟี่จะรักอิสระขนาดไหนก็ไม่เห็นต้องไร้มารยาทขนาดนั้นเลยข้าน้อยพูดถูกไหมคินเอมอนซึ่งคินเอมอนนั้นก็ตอบกลับไปใช่เลยขอรับว่าแต่ท่านโมโมสุเกะทำไมไม่บินล่ะขอรับซึ่งในตอนนี้นะครับโมโมะนี่เขาไม่ได้บินนะครับถึงแม้จะอยู่ในร่างมังกรก็ตามเขานั้นได้วิ่งไปกับผืนเงียบไปเถอะนาส่วนท่านคินเอมอนนะครับก็มีท่าทีขึงขังบัดนี้ท่านโมสุเกะคือโชกุนแห่งวาโนะคุนิโดยชอบธรรมแล้วหากท่านลูฟี่เอ่ยวาจาไม่สมควรข้าน้อยก็อาจต้องชักดาบฟาดฟันอย่างไม่อาจเลี่ยงซึ่งโมโมะนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาใช่เลยนั่นแหละคือวิถีแห่งนักรบเจ้าเคยบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือไงลูฟี่ส่วนยามาโตะนะครับเมื่อเห็นท่าทีของสองคนนี้เธอนั้นก็เลยพูดขึ้นไม่ต้องเดือดขนาดนั้นก็ได้มั้งโมโมะนั้นก็เลยพูดสวนกลับไป นี่เราโดนหมิ่นเกียรติอยู่นะอภัยให้ไม่ได้เด็ดขาดก่อนอื่นต้องต่อยสักทีแล้วก็งับด้วยแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปที่อูด้งท่าเรือโทคาเงะลอนั้นได้พูดกับพวกลูฟี่ถ้าฉันกับพวกนายได้เจอกันอีกวันนั้นเราก็ถือเป็นศัตรูกันเต็มตัวแล้วต่อให้โดนฆ่าก็อย่าว่ากันล่ะส่วนลูฟี่นั้นก็ได้ยิ้มออกมาเออของมันแน่อยู่แล้วช็อปเปอร์นั้นก็ได้พูดขึ้นไปก่อนนะโทราโอซึ่งลอนครับก็มีท่าทีหงุดหงิดหุบปากก็เลยทำให้ช็อปเปอร์นั้นตกใจเอ๊ะส่วนท่านคิดนั้นก็ได้สั่งให้ออกเรือออกเรือได้แล้วแล้วในขณะเดียวกันเสียงของยามาโตะนั้นก็ได้ดังขึ้นเฮ้ ซึ่งเมื่อกลุ่มหมวกฟางได้เห็นโมโมะที่กำลังตรงเข้ามาพวกเขานั้นต่างก็พากันยิ้มซึ่งในตอนนี้นะครับโมโมะนี่ก็ยังมีท่าทีหงุดหงิดพวกเจ้าส่วนยามาโตะนั้นก็กล่าวทักทายเฮ้มาส่งแล้วนะส่วนพวกกลุ่มหมวกฟางนั้นก็ได้กล่าวทักทายโมโมโนสุเกะคินเอมอนยามาโตะจังแล้วทันใดนั้นเองโมโมะนั้นก็ได้กลับคืนสู่ร่างมนุษย์แล้วเขานั้นก็ได้กระโดดชาร์จเข้าหาลูฟี่ในทันทีฮึบลูฟี่จับตัวได้แล้วส่วนยามาโตะนะครับก็พุ่งเข้ามาหาลูฟี่เหมือนกันลูฟี่ส่วนในตอนนี้นะครับคินเอมอนนี่ก็ได้ชักดาบออกมาลูฟี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ขอรับจะออกเรือโดยไม่รอพวกเราที่ร่วมทางกันมานานที่สุดสักคำเลยหรือไงท่านโชกุนเองก็พิโรธมากเลยขอรับเอ้ามีอะไรจะแก้ตัวก็พูดมาลูฟี่นั้นก็เลยตอบกลับไปเอ้านี่ก็ได้เจอกันแล้วไงแล้วโมโมะนะครับก็ได้พูดด้วยหน้าตาที่ขึงขังลูฟี่นี่คือคำบัญชาแห่งโชกุนแล้วทันใดนั้นเองโมโมะนั้นก็ร้องไห้น้ำตาไหลออกมาอย่าไปเลยนะข้าน้อยเหงาอ่ะอยู่กับข้าน้อยตลอดไปเถอะนะข้าน้อยไม่อยากพรากจากกับพวกเจ้าเลยส่วนท่านคิดเอมอนนะครับเมื่อเห็นท่าทีของโมโมะในตอนนี้เขานั้นก็ถึงกับกุมขมับเฮ้อพร้อมกับถอนหายใจออกมาส่วนโมโมะนะครับในตอนนี้เขาก็ยังคงพูดต่อเพราะพวกเจ้าข้าน้อยเลยยังมีชีวิตอยู่ได้เพราะได้พวกเจ้าช่วยข้าน้อยเลยยิ้มและหัวเราะได้ขอบคุณนะที่ช่วยจัดการศัตรูของท่านพ่อกับท่านแม่ข้าน้อยมันโง่เลยไม่รู้จะพูดออกมายังไงดีแต่ข้าน้อยกลัวเรื่องอนาคตหลังจากนี้เหลือเกินเพราะงั้นอย่าไปเลยนะซึ่งพวกซันจินะครับเมื่อเห็นโมโมะในตอนนี้พวกเขานั้นก็ได้ยิ้มออกมาส่วนแฟรงกี้นั้นก็ร้องไห้น้ำตาแตกส่วนช็อปเปอร์นะครับก็กำลังจะร้องไห้เช่นกันส่วนโซโลนะครับก็ได้ยิ้มออกมาดูไม่ได้เลยนะส่วนนามินะครับเธอนั้นก็น้ำตาไหลออกมาเช่นกันก็โมโมะจังเขายังเด็กอยู่เลยนี่นะส่วนทางด้านอุซปนะครับก็ได้ถือผ้าพื้นใหญ่สีดำๆมาด้วยโอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งลูฟี่นะครับก็ได้เอาผ้าพื้นใหญ่ใบนั้นเอามามอบให้กับโมโมะฉันก็กำลังรอเพราะจะเอาเจ้านี่ให้นายนี่แหละถึงตัวจะตัวเบิ่มแต่พวกเรารู้ดีนะว่าข้างในนายเป็นยังไงเป็นโชกุนภาษาอะไรเนี่ยโมโมะนายน่ะมันทั้งบ้าทั้งงี่เง่าแถมยังอ่อนแออีกแต่ยังไงฉันก็เห็นนายเป็นเหมือนน้องชายแท้ๆคนหนึ่งเลยเมื่อได้ยินคำตอบของลูฟี่อย่างนั้นโมโมะนั้นก็ถึงกับอึ้งแล้วโมโมะก็ได้เปิดผ้าผืนนั้นออกซึ่งปรากฏว่ามันเป็นธงโจรสลัดของกลุ่มหมวกฟางนี่มันธงแล้วลูฟี่นั้นก็ได้พูดกับโมโม วันไหนที่ทุกข์ใจก็ลองนึกถึงการผจญภัยในท้องทะเลที่ผ่านมาดูสิแล้วก็ปักธงนี้ไว้บนวาโนะคุนิจากนี้ไปถ้ามีตัวอันตรายที่ไหนโผล่มาก็โชว์ให้มันดูได้เลยเพราะใครหน้าไหนที่กล้ามาแตะต้องพวกพ้องของฉันก็เท่ากับหาเรื่องพวกเราทุกคนด้วยเมื่อได้ยินลูฟี่พูดอย่างนั้นนะครับมันก็ยิ่งทำให้โมโมะนั้นซาบซึ้งใจข้าน้อยเองก็เป็นพวกพ้องแล้วจากนั้นนะครับลูฟี่เนี่ยก็กลับขึ้นเรือเตรียมที่จะออกเดินทางคินเอมอนยามาโตะโมโมะถ้าอยากเป็นโจรสลัดขึ้นมาไม่ว่าเมื่อไหร่ฉันก็จะเอาเรือมารับเองเลยซึ่งคินเอมอนนะครับก็ได้ยิ้มออกมาส่วนยามาโตะนั้นก็มีท่าทีดีใจเยี่ยมแล้วลูฟี่ก็ได้มองไปที่โมโมะแต่พวกอ่อนๆฉันไม่ให้ขึ้นเรือหรอกนะซึ่งเมื่อโมโมะได้ยินอย่างนั้นเขาก็พยายามที่จะสะบัดหน้าเพื่อที่จะหยุดร้องไห้แล้วลูฟี่ก็ได้บอกกับยามาโตะฝากด้วยล่ะยามาโตะซึ่งยามาโตะนั้นก็ตอบรับได้เลยแล้วลูฟี่นั้นก็ได้สั่งให้ออกเรือออกเรือได้ส่วนพวกกลุ่มหมวกฟางก็ได้บอกกับพวกโมโมะตั้งใจทำงานดีๆนะโชกุนพยายามเข้านะโมโมโนสุเกะซึ่งในตอนนี้นะครับเรือของลูฟี่นั้นกำลังแล่นออกไปส่วนโมโมะนั้นก็ได้พูดขึ้นคินเอมอนคินเอมอนนั้นก็ตอบรับก็รับส่วนโมโมะในตอนนี้เขานั้นก็เหมือนจะตั้งสติได้สักวันหนึ่งข้าน้อยจะต้องกลายเป็นบุรุษผู้เหนือกว่าโคสกิโอเด้งให้จงได้เมื่อได้ยินอย่างนั้นคินเอมอนนั้นก็ได้ยิ้มออกมาข้าน้อยจะคอยเฝ้าดูนะขอรับส่วนทายามาโตะเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเธอนั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมาจะเหนือกว่าฉันเหรอโมโมะนั้นก็เลยตะคอกกลับไปไม่ใช่เว้ยแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่เรือซันนี่ซึ่งนามินั้นได้พูดขึ้นเอาล่ะไปหาคุไมกันเลยที่นั่นมีท่าเรือทางการของเกาะนี้อยู่เห็นว่ามีลิฟต์สำหรับใช้เอาเรือลงไปได้ด้วยส่วนทางด้านบรูคนั้นก็มีท่าทีโล่งอกโอ้ยโล่งอกตอนขามาต้องปีนน้ำตกเลยนึกว่าคราวนี้จะต้องดิ่งลงน้ำตกเดิมซะอีกซึ่งช็อปเปอร์นั้นก็มีท่าทีดีใจนั่นสิเนาะเนาะส่วนทางด้านคิดที่ได้ฟังพวกกลุ่มหมวกฟางนั้นคุยกันเขานั้นก็เหมือนจะพูดเยาะเย้ยอ๋อพวกแกจะใช้ท่าเรือของทางการหรือก็ไม่แปลกหรอกเพราะมันปลอดภัยดีนี่นะ <laughs> กระจอกกระจอกอย่างพวกแกเลือกทางสบายแบบนั้นแหละดีแล้วเมื่อลูฟี่กับลอได้ยินอย่างนั้นนะครับพวกเขานี่ก็ถึงกับเลือดขึ้นหน้าปลอดภัยหรือถึงมาลูกเรือของลูฟี่กับลอเห็นท่าทีของพวกเขาในตอนนี้พวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะลูฟี่ไปแบบปลอดภัยน่ะดีแล้วอย่าไปบ้าจี้ตามมันนะเฮ้ยกัปตันทำหน้าแบบนั้นทำไมอะไม่ต้องเลยใช้ท่าเรือปกติก็ดีแล้วนะแล้วลูฟี่นั้นก็ได้หันไปพูดกับจินเบจินเบขอพวงมาลัยหน่อยซึ่งพวกจินเบนะครับก็ได้พูดกับลูฟี่ไม่เอานะลูฟี่บอกให้หยุดจ้า สีแล้วสีแง่แก่ในตอนนี้นะครับเรือทั้งสามลำกำลังล่วงตกลงมาจากน้ำตกพร้อมกับเสียงกรีดร้องของลูกเรือส่วนคิดลูฟี่หล่อเมื่อเห็นเรือนั้นกำลังล่วงตกลงไป พวกเขาเองก็มีท่าที่หวั่นๆเหมือนกันเหล่าโจรที่ท่านโมโมสุเกะกับคินเอมอนชักชวนมาร่วมศึกล้วนฮึกเหิมเก่งกล้านักพวกเขาต่างอาละวาดจนสะเทือนทั้งฟ้าดินดุจเทพเมียวโอจำแลงลงมาก็มิปานไม่ว่าจะเป็นราชามังกรไคโดหรือนางอสูรโออิรันล่างยักษ์ก็มิอาจต่อกรได้แต่กรีดร้องจนท้องนภาแยกเป็นเสียงแล้วภาพนั้นก็ตัดมาที่วาโนะคนนี้ที่พวกชาวเมืองกำลังนั่งฟังเรื่องราวของประวัติศาสตร์ใหม่บัดนั้นโอโรจิที่คล้ายจะถูกไฟคลอกจนดับดิ้นกลับกระโจนเข้าหาองค์หญิงฮิโยริด้วยความพยายามที่ฝังลึกสุดอย่างโชะฉับพลันหัวของมันก็สะบั้นในดาบเดียวด้วยฝีมือเดนจิโร่บริวารรองของโคสกิโอเด้งหัวสุดท้ายลุกไหม้กลิ้งลงดินแล้วชีวิตโอโรจิก็จบสิ้นในทันทีโอนิงาชิมะและราชามังกรไคโดต่างล่วงจากเวหาดุจอัศนีบาทที่ฟาดสู่พื้นแผ่นดินเมฆทมิฬที่ปกคลุมวาโนะคนนี้มายาวนานถึงยี่สิบปีเริ่มจางหายสลายไปทีละน้อยเสียงมหรสพจากเทศกาลในนครบุปผาแววมาให้ได้ยินอยู่ด้านหลังทว่าทันใดนั้นช่างเหลือเชื่อนักเสียงกลางกองเพลิงของโอโรจิยังคงจ้องเขม็งไม่วางตาก่อนจะเอ่ยปากว่าความแค้นของตระกูลคุโรสมิจะสาปแช่งประเทศนี้ต่อไปตราบชั่วกาลนานความเจ็บปวดตลอดยี่สิบปีของวาโนะคนนี้เอ่อล้นขึ้นบนดวงตาขององค์หญิงฮิโยริว่าแววตาของท่านนั้นจะมีความหวาดหวั่นแม้สักนิดก็หาไม่แล้วภาพนั้นก็ย้อนกลับไปในวันที่โอโรจินั้นถูกตัดหัวซึ่งฮิโยริเธอนั้นต้องการที่จะประจันหน้ากับโอโรจิแต่เดนจิโร่นั้นก็พยายามที่จะห้ามเอาไว้อันตรายขอรับท่านฮิโยริแล้วเสียงพิธีกรก็ยังคงพูดต่อซามูไรเดนจิโร่กล่าวทว่าท่านกลับปัดมือเขาออกแล้วองค์หญิงฮิโยริของเราก็ส่งเจ้าโอโรจิที่ลุกไหม้ไปลงนรกโดยไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวท่านกางพัดประทับตาโคสกิในมือกัดลิ้มฝีปากแน่นด้วยความรู้สึกตลอดยี่สิบปีที่สั่งสมใจหวนคำนึงถึงท่านพ่อท่านแม่ท่านพี่และบ้านเมืองอันเป็นที่รักก่อนจะลั่นวาจาออกไปส่วนพวกชาวเมืองนะครับในตอนนี้นี่พวกเขาต่างพากันส่งเสียงเฮโอ้รอท่อนนี้อยู่เลยแล้วพิธีกรนั้นก็ได้พูดต่อเอาละทุกท่านมาพูดพร้อมกันเถอะถ้าไม่มอดไม่สูญสลายก็ไม่ใช่คุโรซึมิซึ่งคำว่าคุโรซึมินะครับก็มีความหมายว่าถ่านดำแล้วซามิเซนของฮิโยริกับโอโตโกะนั้นก็ได้เริ่มทำการบรรเลงขึ้นโอโตโกะนั้นก็ได้ทำการเริ่มบรรเลงเพลงส่วนพิธีกรนั้นก็ยังคงพูดต่อวันเทศกาลเพลิงยามสนธยาณท่าเรือเราผู้กล้าประทับตราจันเสี้ยวกลับด้านมารวมพลสละเลือดชำระแขนเหล่ายักษ์มารสร้างตำนานกอบกู้วงตระกูลที่ลูกหลานจะเล่าขานสืบต่อไปซึ่งในตอนนี้นะครับพวกชาวเมืองต่างพากันส่งเสียงเฮอย่างมีความสุขส่วนในตอนนี้พวกโมโม ก็ได้กลับเข้ามาที่เมืองหลวงตำนานการหวนคืนอย่างยิ่งใหญ่ของเหล่านักรบผู้เลื่องชื่อและบือนามและบัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะขอพักเวทีกันสักหน่อยซึ่งเมื่อโมโมะคินเอมอนยามาโตะเข้ามาถึงในเมืองพวกผู้คนนั้นต่างพากันต้อนรับท่านโมโมสุเกะท่านโชกุนส่วนท่านโมโมะนั้นก็ได้พูดขึ้นจะประดับธงไว้ที่ไหนดีนะส่วนพิธีกรนั้นก็ยังคงพูดต่อหากโชควาสนายังเป็นใจเราคงได้พบกันใหม่ในสักวันปิดฉากเรื่องเล่าจะถูกเล่าขานตลอดไปครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเนื้อหาของมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด แล้วก็เนื้อหาของภาควาโนะคุนินะครับก็ได้ถูกปิดฉากลงเรียบร้อยแล้วนะผมเป็นการปิดฉากที่ happy ending นะครับผมมีความสุขสำหรับพวกชาวเมืองชาวเมืองก็ได้อิสรภาพกลับคืนมาวาโนะคุนิก็ได้รอดพ้นปลอดภัยจากโอโรจิและก็ไคโดนะครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ